เพื่อนๆเคยเป็นเหมือน Reawfang ปะ กลัวความสูง วันนี้จะมาทลายความกลัว โดยการมาปีนเขาปีนถ้ำเพื่อจะได้ชมธรรมชาติที่สวยงาม ปกติเวลาไปที่แบบเนี้ย Reawfang จะเสียโอกาสเสมอ เพราะจะคอยอยู่แต่ด้านนอก เพราะว่ากลัวไปหมด แต่ครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกของการปีนสูงๆแบบไม่ถูกบังคับ มันจะเป็นจุดเปลี่ยนทำให้ Reawfang อยากทำแบบนี้อีก หรือจะกลัวความสูงมากกว่าเดิมจนไม่กล้าทำแบบนี้อีกต่อไป ไป ลุยกันกับเขาชะอาง ไฮไฮ เมื่อย ก็คือสรรหาเวอร์เนาะ ตอนนี้คือนั่งยองๆ เพราะว่าเอาเก้าอี้อะตั้งไว้เป็นที่แบบตั้งกล้องเรียบร้อย <laughs> เพื่อ ก็คือวันนี้ไม่มีอะไรประเด็นคืออยากเปิดคลิปแบบในมุมของบ้านมุมอื่นบ้างที่แบบไม่ใช่ในบ้านอะไรเงี้ยนึกออกปะ และตรงนี้นะคะเป็นมุมการ์เด้นที่บ้านนะคะ <laughs> มามาเข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่อง วันนี้นะคะทุกคนเห็น Reawfang ไหม การแต่งตัวที่แสนจะพร้อม นี่ยัชชาพร้อมแบบนี้ให้ทายว่าจะไปไหน ไม่รู้แล้วสิ แต่ถ้าอ่านชื่อคลิปรู้แน่นอน ก็คือว่าวันนี้นะคะ Reawfang มีแผนว่าจะไปถ้ำเขาชะอางค่ะ แต่ว่าที่ไปอ่ะคืออาจจะไม่ถึงเขาชะอางโอน ซึ่งที่ไปน่าจะเป็นเขาชะอางทรงเครื่อง เพราะว่าวันนี้เราค่อนข้างที่จะไม่ได้พร้อมขนาดนั้น คือเราไม่ได้วอร์มร่างกายมาด้วย แล้วด้วยความที่แบบถ้าไปอาจจะต้องมีอุปกรณ์ เช่นแบบว่าถุงมือหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันต้องปีนถ้ำปีนเขาขึ้นไปไง ถ้าเราจะขึ้นไปแบบเขาชะอางโอน แต่ว่า Reawfang ไม่มีอุปกรณ์ไม่มีอะไรเลย ก็เลยว่ารอบนี้จะไปแบบ soft soft survey survey ก่อน ก็คือขึ้นไปแค่ประมาณเขาชะอางทรงเครื่อง Reawfang ไม่แน่ใจว่าสรุปเรียกว่าอะไร เรียกว่าเขาชะอางเฉยๆหรือว่าเขาชะอางทรงเครื่อง อันนี้คือไม่ไหวแล้ว นั่งไม่ไหวแล้วปวดเข่ามาก สงสัยอ้อมแก่ อ่ะโอเคแล้วต่อนะคะทุกคนต่อต่อต่อ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ ถ้าสมมติว่าเวลามันพออะไรอย่างเงี้ย ก็กะว่าจะไปน้ำตกผักหนามด้วย เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกันเนาะ แล้วประเด็นคือ <laughs> ที่ที่เราจะไปก็คืออยู่ที่บ่อทองชลบุรีนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครอยากมาก็สามารถปักหมุดมาที่นี่ได้ นี่เดี๋ยวเราฟังจะเปิดให้ดูเลย เพราะว่าเห็นหลายๆคนอ่ะเขาปักหมุดแล้วเขาไปผิดกันไง ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราต้องปักหมุดไปที่นี่ค่ะ นี่ เห็นไหมอ่ะ ไม่รู้เห็นไหม ก็คือที่หลวงพ่อทันใจจินดามณีสีพวงทองนะคะ ก็ที่นี่เลย ถ้าจะมาก็ปักหมุดมาที่นี่นะทุกคน ถ้าไม่ได้ปักหมุดมาที่นี่ระวังไปผิดที่ ที่บอกว่าไปผิดก็คือบางคนอ่ะเขาอยากจะไปถ้ำใช่ไหม แต่ดันไปลงที่น้ำตก บางคนอยากไปน้ำตกแต่ดันมาลงถ้ำอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็อิงตามแบบนี้นะคะ ที่เราฟังบอก เพราะว่าก็แอบไปสอดส่อง survey ไปดูคลิปของคนอื่นเหมือนกัน ซึ่งก็ตามเขาอีกทีนึง นั่นแหละ โอเคก็ไปดีกว่าไม่ไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรมากมายอ๋อแป๊บนึงแป๊บนึงมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะนำเสนอ นี่อุ้ยหยาบคายปะ อันนี้เป็นถุงเท้านะคะ เป็นถุงเท้าแบบว่ามันมันจะเป็นนิ้วอุ้ยแต่ว่า Reawfang ยังไม่คลี่ออกมาตลกมาก <laughs> มันเป็นถุงเท้าแบบเป็นถุงเท้านิ้วอะไรประมาณเนี้ยแม่บอกว่าใส่แบบเนี้ยเราจะไม่เจ็บเท้า มันดีกว่าแบบว่าใส่ถุงเท้าธรรมดา ก็ถุงเท้าธรรมดาก็คือไม่ที่มันไม่ได้แยกนิ้วออกมาทุกคนนึกออกอยู่เนาะโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้ใส่แบบนี้ไปแล้วก็ใส่รองเท้าเป็น feel ออกกำลังกาย จริงๆอ่ะเราจะใส่ผ้าใบก็ได้ แต่ว่าแบบเหมือนผ้าใบสนิกกง sneaker เนาะแต่ Reawfang คิดว่าไม่น่ารอดแน่เลยใส่รองเท้าออกกำลังกายดีกว่า ก็เป็นผ้าใบออกกำลังกายดีกว่าเนาะ safe ดีไปไปไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยค่ะ คือหน้าแบบสดมากกันดงกันแดดยังไม่ทาเดี๋ยวว่าจะไปลงกันแดดด้วยระหว่างทางเนาะ ไปเจอกัน let's go ชึงถึงแล้วค่ะทุกคนนี่ ตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามาถึงอ่ะ เราจะเห็นแบบจุดเด่นมากก็คือตรงนี้ค่ะ จะเป็นพระแบบองค์ใหญ่ๆ ข้างบนเดี๋ยวเราฟังเอาให้ดูแป๊บหนึ่งเฮ้ยใช้คำนี้มันถูกต้องไหม <laughs> แล้วตอนนี้เราฟังคือแบบเตรียมพร้อมมากทุกคนดูดิ มีทั้งแบบมีทั้งเสื้อนะคะ เผื่อแบบฝนตกก็ใช้ได้ เผื่อร้อนก็กันแดดได้ แล้วก็มีกระเป๋าเป้ใส่ของอะไรต่างๆหลายสิ่งเยอะมาก นี่ตอนนี้พ่อก็ขึ้นไปไหว้พระข้างบนนะคะ Reawfang มากับพ่อนะคะ ทุกคน นี่ถ้าเกิดว่าเรามาก็สังเกตจุดนี้เลยนะคะ แล้วเราสามารถแบบจอดรถตรงนี้ได้เลย ที่จอดรถกว้างขวางดี ไปทุกคนเราไปเดินขึ้นข้างบนกันดีกว่า เราจะไปไหว้พระเพื่อแบบว่าเป็นสิริมงคลกันก่อนเนาะอย่างแรก แล้วประเด็นคือวันนี้ไม่รู้ว่าจะเสร็จสิ้นกี่โมง <laughs> เพราะว่าไม่รู้ว่าระยะทางเวลาขึ้นไปอ่ะมันจะนานมากไหมทุกคน อุ้ย ทุกคนดูดิ เห็นไหมตรงนั้นน่ะ สวยจัง เหมือนถ้ำเลยอะแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า เหมือนถ้ำมาก เราทุกคนดูความแบบ ความเขียวขจี อ๋อ มันต้องขึ้นทางนี้ปะเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่า สรุปต้องขึ้นทางนี้ปะเนี่ย เฮ้ย โหดมาก แต่ว่า ใช่แต่ไปไหว้พระก่อน ขึ้นเดี๋ยวขึ้นไปไหว้พระก่อนนะทุกคน ไป let's go อันนี้พี่ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนู่นใช่ไหมคะเขา
พี่ขึ้นไป
อ๋อเขาชะอางโอนใช่ไหมที่พี่ขึ้นไป
ไม่ตรงนี้แหละ
ไม่มันมีสองอัน อันหนึงคือเขาชะอางทรงเครื่องกับเขาชะอางโอน
อันนู้นตรงนู้นจะเป็นวัดป่าที่ว่าเป็นต้นไม้ยักษ์
อ๋อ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 วัดต้น
อ๋อแต่พี่เขาก็เหนื่อยน่าดู
เหนื่อยดีดูสภาพก็รู้แล้ว
<laughs> เหงื่อออกเลยอ่ะ
หนูไหวเปล่า พ่อตะไคร้ให้ไหม
ไหว ไม่เป็นไรได้อยู่ ไหวไหว
เพราะถ้าขึ้นไปแค่ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำ แต่ว่าถ้าไม่ได้ปีนขึ้นไปหน้าผาข้างบนก็ไม่
อืมค่ะ
ข้างบนวิววิว
เป็นไร
แต่
ด้านนู้นวิวสวยไหม
พี่ไปถึงหน้าผาไหมคะ
ใช่
<laughs> เป็นไงคะพี่ โอเคไหมคะ อ๋อ
อ๋อใช่ใช่ใช่
โอเค ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะโหก็จะบอกว่าโชคดีมาก ดันเจอพี่สองคนนี้พอดีใช่ไหม แล้วพี่เขาก็แบบ เออ ก็บอกก็ไกด์แนะนำเนาะ ไปเริ่มเลย เริ่มเลย เฮ้ย ทุกคน เดี๋ยวดูทาง เริ่มแล้วนะคะ เราจะเริ่ม เดินขึ้นมาแล้วก็ระวังนิดนึงหินมันค่อนข้างที่จะเยอะ มันก็ดูชันๆ แต่ว่า Reawfang ว่ามันก็ไม่ได้เดินยากไว้ <laughs> Reawfang ว่ามันก็ไม่ได้เดินยากอะไรขนาดนั้นนะ ก็โอเคอยู่ แล้วก็วันเนี้ยที่ Reawfang มาโคตรโชคดีจะบอกว่าอากาศดีแบบดีมาก ลมกำลังมาแล้วก็ไม่ได้อบอ้าว แล้วก็ไม่ได้ร้อนรู้สึกว่ามันเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกอะไรอ่ะ มันดูเหมือนแบบป่ามันดูแฉะหรืออะไร แต่ว่า เอาจริงๆไม่ไม่เลยทุกคน ถือว่าวันนี้อากาศที่มาโอเค ฟ้าฝนเป็นใจเลิศมาก นี่ทุกคน นี่ ลื่นมาก นี่แหละลื่นจริง อ๋อ น่าจะไปทางนี้ปะ เฮ้ยทุกคน มันอยู่ใกล้มาก อยู่แค่ตรงนู้นเอง แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว โคตรใกล้อ่ะ เอ้ย ถือว่ายังไม่ทันเหนื่อยเลยนะเนี่ย ทุกอย่างพลุงพลังมาก ก็อย่างที่บอกอะตามที่แบบว่า Reawfang ก็หาข้อมูลเนาะ ก็มีหาข้อมูลดูจากแบบคนอื่นในบ้านแดง แล้วก็มีใน TikTok ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะบอกว่าถ้าจริงๆอะจุดที่ Reawfang กำลังจะไปอะเขาเรียกว่าเขาชะอางทรงเครื่อง ก็ที่จะมีแบบเป็นศาลาอยู่ตรงกลางถ้ำอะที่เขาชอบมาถ่ายรูปกัน แล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรรูรู รูที่เป็นแบบวงกลมวงกลมของถ้ำก็เป็นจุด unseen ที่แบบถ้าเกิดใครมาก็ควรมาถ่ายรูปมาเช็คอินตรงนั้นเหมือนกัน เย่ทางขึ้นไม่ยากทุกคนแล้วก็แป๊บเดียวถึงเลย เนี่ยเดี๋ยว Reawfang เอาให้ทุกคนดู เมื่อกี้ใช่ไหมเรามาจากจุดนู้นใช่ป่ะแล้วเราก็ปีนปีนปีนมาตรงเนี้ยแป๊บเดียวถึงนี่แล้วโคตรจะใกล้ เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนู้นใช่ปะแล้วก็ถึงแล้วตรงกลางถ้ำ Reawfang ยืนจุดนี้สวยมากทุกคน มุมนี้สวยมาก เฮ้ยทุกคน ถึงแล้ว นี่ โห สวยมาก แล้วก็ติดพ่อ <laughs> ไปไปเดินไปข้างบนกัน อึ๊บ ตอนนี้ Reawfang ได้ยินเหมือนแบบเสียงคนน่าจะเริ่มมากันแล้วหรือเปล่าโหตรงนี้ลื่นมาก โอ้ ทุกคน สวยมาก โอ้ my god เฮ้ย รู้ป่าวว่าตอนนี้แบบดูแบบ จากในคลิปว่าสวยแล้วอ่ะเฮ้ยคือของจริงสวยมาก สวยมากทุกคน ถึงแล้ว ถึงแล้วนะคะ ถ้ำเขาชะอาง แล้วแบบบรรยากาศวันนี้ดีแบบดีมากๆอ่ะที่บอกไง Reawfang บอกว่าอุ้ย <laughs> ระวังระวังมาก็เดินระวังด้วย ที่ Reawfang บอกว่าวันนี้เหมือนแบบอากาศมันเป็นใจให้เราอะ <laughs> ได้ยินเสียงข้างบน เมื่อกี้คือตอนที่ Reawfang กำลังเดินขึ้นมาใช่ป่ะก็มีแบบว่า มีอีกสามคน พี่อีกสามคนก็เป็นเซตใหม่เนาะเขามา แล้วเขาไปไหนกันแล้วไม่รู้อ่ะ <laughs> คือเขาถึงก่อนเราอ่ะ เรามาถึงเช้าอ่ะเขาอ่ะเขาไปไหนกันแล้วไม่รู้คิดว่าเขาน่าจะไปข้างบนกันแล้วนะทุกคน แต่ Reawfang ยังอยู่ตรงโถงตรงกลางอยู่ตอนนี้เฮ้ย แก ชลบุรีมีอะไรอย่างงี้ด้วยหรอ โอ้ my god ชลบุรีก็มีแบบนี้ด้วยหรอ อ๋อ นู่นไง Reawfang เห็นแล้วว่าเขาอยู่ข้างบนกันทุกคน แต่ว่ากล้องไม่น่าจะซูมเห็นนะ เห็นไหม พี่เขาอยู่ตรงนั้นเนี่ย อยู่ตรงเนี้ย <laughs> อุ้ยเขาขึ้นไปกันไวมากเลยอะ Reawfang ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย เรากำลังจะไปข้างบนแล้วทุกคน เราจะไปข้างบนกันจริงๆแล้ว จะเดินขึ้นอุ๊ย ลื่น ตะไคร่ ใครมาก็ระวังด้วยทุกคน ไป เราจะเดินขึ้นไปกันละ ไม่แน่ใจว่าเขาจะขึ้นทางตรงไหนกัน แต่ว่า Reawfang รู้สึกว่าถ้ำที่เนี่ย มันเหมือนแบบเราสามารถเดินขึ้นได้ทุกที่เลยนะ เพราะว่าเหมือนหินนะเขาจะมาแบบวางซ้อนๆชันๆกันอะไรเงี้ย คือเราจะเลือกที่จะขึ้นแบบฝั่งนี้ฝั่งนี้อะไรอย่างนี้ก็ได้ได้หมดเลยนะคะทุกคน เนี่ยทางมันจะประมาณนี้ค่ะ ถามว่ายากไหมมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ แต่ว่าเราถือไปถ่ายไปเราก็กลัวว่าเราจะตกแบบฟืดเหมือนกันนะ เนี่ยทางนู้นก็ขึ้นได้หรือว่าทางนี้ก็ขึ้นได้ ทางไหนขึ้นง่ายกว่ากันนะคะ อ๋อพี่ขึ้นทางนี้แล้วลงทางนู้นใช่ไหม อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่มาขึ้นทางนี้เลย let's go อุ้ยทุกคนเมื่อกี้ Reawfang เพิ่งเห็นน้ำมันหยดลงมา มันเป็นไอ้นี่ทุกคน จากหินด้านบนนะคะ มันจะแบบมีน้ำหยดลงมาด้วยอะ ฟังกลัวลื่นอะ <laughs> เออกลัวลื่นอะ ด้วยความที่แบบ มันมือเดียวอะทุกคน ฉันมาทำอะไรที่นี่ โอ้ยแต่ละอย่างหาทำ โอ้ย เกือบลื่น โห ตรงนี้คือ ยากนะเนี่ย ยาก อีกนิดนึงทุกคน อีกนิดนึง อีกนิดนึง เลอะหมดแล้ว เลอะหมดแล้ว นี่แหละที่บอกว่าสวย unseen นี่คือตรงนี้เลยทุกคน ไปกันต่อ <laughs> พักเหนื่อยแป๊บ เดี๋ยวหลังจากตรงนี้ Reawfang จะแบบไม่ได้ถ่ายระหว่างแบบว่าเดินไปปีนเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันด้วยความที่แบบว่าถ้าสมมุติว่าเราแบบถือไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะไม่สะดวกต่อการปีนเนาะ แล้วก็ทางที่เนี่ยมันค่อนข้างชัน แล้วก็เหมือนมันจะมีความเป็นแบบตะไคร่ แล้วก็พื้นก็มีเปียกนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเป็นดินแฉะๆ มันก็ค่อนข้างที่จะแบบอันตรายนิดนึง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตัดอีกทีก็คือตอนเราไปอยู่ข้างบนเลย อย่างนั้นดีกว่าเนาะ ไม่งั้นวันนี้คือ <laughs> ปีนไม่ถึงสักที โอเค จะตั้งใจปีนละ โอเค ไปเจอกันข้างบนนะคะทุกคน แล้วตอนนี้ คืออะไรรู้ไหม คือเหมือนเล่นตลกมาก คือ ปีนมาถึงแล้วแต่ ผิดฝั่ง นี่ คือผิดฝั่งแล้วมันไปไม่ได้ เพราะว่าหินนะ ตรงเนี้ยมันมันปิดเอาไว้ไงทุกคน นี่ค่ะ คือฉันต้อง ลงไปข้างล่างอีกรอบนึงเพื่อปีนไปฝั่งนู้น อยากร้องไห้อะ มาทำอะไรวะเนี่ย แล้วคือ Reawfang เป็นคนที่กลัวความสูงมากๆ แล้วเมื่อกี้ระหว่างที่ปีนใช่ปะ คือมันแพนิคมาก หัวใจมันเต้นแบบหัวใจมันเต้นเร็วมาก แล้วแบบมันก้าวขาไม่ออก คือ Reawfang ต้องแบบปีนด้วยความที่ล้มลุกคลุกคลานมากอะ คือเป็นคนกลัวความสูงด้วยไง โอ๊ย ปีนใหม่อีกแล้ว คือเราต้องลงยังไงอ่ะ แล้วเราเป็นคนกลัวความสูง ทำไงดีวะ ลง ลงไม่เป็น แล้วไม่มีใครจะมาช่วยเหลือเราได้ เพราะว่าในเนี้ยมีแค่ Reawfang กับพ่อสองคน ทำไงดีวะ โอเค ฮึบ Reawfang ไม่รู้ว่าตรงนี้มันสามารถปีนไปได้ไหม แต่รู้สึกว่าไม่น่าได้ มันดูอันตรายเกินอ่ะ อุ้ยไม่ได้ทุกคนทางมันแบบเป็นหินที่ปีนไม่ได้อ่ะ เนี่ย ใช่ป่ะ ยังไงยังไงก็ไม่น่าปีนได้อ่ะ เอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยว Reawfang ต้องลงไปข้างล่างเพื่อไปปีนฝั่งนู้นแล้วขึ้นไปตรงนู้น ทำไมวะ การที่เราแบบ <laughs> จะมาดูอะไรสวยๆงามๆ ทำไมมันถึงยากอ่ะ มือเลอะ พร้อมละ Let's go กลัว ค่อยๆกระดึบลงก็ได้ อุ้ยน่ากลัว เนี่ยทุกคนดูทางดิ โอ้ย ทำไงดีอ่ะ <laughs> ต้องลงแบบนี้ ยากอ้าวแล้วหนูไปตรงนี้เนาะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเอาไปยังไงต่อ นี่เหรอเย้ทุกคนในที่สุดก็ทำได้แล้ว Reawfang ใกล้จะถึงแล้ว แต่ประเด็นคือมันยังไม่ถึงจริงๆ แต่มันใกล้จะถึงแล้วอีกแค่แบบเพียงเอื้อมมือแต่ว่าไม่รู้จะไปยังไง ก็เลยว่าแบบอาจจะต้องเอาเป้อะขึ้นไปก่อนแล้วค่อยแบบปีนไปเองอีกที เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีอะไรให้ปีนคือ Reawfang อาจจะต้องทำท่าสไปเดอร์แมนอะไรเงี้ย <laughs> นึกออกปะสไปเดอร์แมนที่คานอะนี่นะคะ อีกแค่อึดใจเดียวก็ถึงแล้วอะก็เลยต้องเอาสัมภาระอาจจะเอาเป้อะโยนไปก่อน <laughs> แล้วเดี๋ยว Reawfang แบบไต่ๆไปอีกรอบนึง นี่ค่ะมุมจากด้านบน อีกรอบนึงรีรันรีรัน แล้วตอนลงนี่ฉันต้องลงยังไงเอ่ย แล้วดูตอนนี้ คือ Reawfang คือแบบยืนค้ำหินเวอร์อะ แป๊บนึงนะทุกคน อาจจะต้องยก โอ้หนัก ท่าสไปเดอร์แมนเริ่ม เย้ ถึงแล้วทุกคน เย้ นี่ อันนี้ดีใจแบบกลัวๆนิดนึง เย้ ถึงแล้ว อุ้ยสวยมาก วิวข้างบนก็อากาศค่อนข้างดีทุกคน แต่ว่ารู้สึกว่า มันไม่เย็นเหมือนในถ้ำ แต่ในถ้ำมาเย็นกว่า ตรงนี้จะมีความแบบร้อนๆนิดนึง แต่ว่ามันไม่มีแดด แต่แค่รู้สึกว่าอาจจะเป็นไอร้อนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเออมีเสียงจักระจงจักระจั่นด้วย
ทะลุไปข้างล่างระวังตกข้างล่างนะ
อ๋อ
หนูเข้าไปหนูเข้าไปได้เพราะเข้าไปแล้ว
อันนี้เป็นถ้ำ
เข้าไปแล้วมันจะเป็นมองทะลุข้างล่างแล้วเป็นช่องกระจกอ่ะ
โอ้ อืม
เข้าไป
อ๋อ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ ข้างในถ้ำนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดที่แบบถ้าเรายืนโผล่มาแล้วถ่ายรูปอาจจะสวยอยู่หรือเปล่านะ เห็นหนูยัง ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ ก็ถือว่าสวยหูแสงในถ้ำสวยอยู่นะ โอ้เรายืนออกมาหน้าปากถ้ำแล้วทุกคน ลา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 ผิดกับตอนแรก คือตอนแรกรู้สึกแบบเครียดมากทุกคน แต่ตอนนี้ไม่ค่อยเครียดแล้ว เพราะว่ามันขึ้นมาได้แล้ว แต่ทีเนี้ยตอนลงอ่ะ จะยังไงอีกรอบนึง คลิปนี้ก็อาจจะบ่นอย่างนี้เยอะหน่อยทุกคน ก็อยากให้เห็นใจหน่อย เพราะว่าเป็นคนที่กลัวความสูงจริงๆ แต่ต้องมาทำอะไรอย่างนี้มันก็ challenge ไปอีกอย่างหนึ่งนะ แต่อย่างว่าเนาะ unseen อะไรสวยๆมันต้องยากอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรได้ง่ายๆเลย ไม่มีอะไรง่ายสำหรับความสวยความงามแบบนี้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเขาแบบสร้างบันไดให้ขึ้นมา มันก็น่าจะง่ายนะ มันก็น่าจะ work อยู่ แต่มันก็จะไม่สวยเหมือนแบบนี้ไง แบบนี้มันธรรมชาติรังสรรค์มาอะไรเงี้ย Hello วิวจากด้านบนนะคะทุกคน วิวจากด้านบน แต่ว่าเดี๋ยว Reawfang จะให้พ่อไปรับ Reawfang ข้างล่าง หมายถึงว่าไปรับภาพข้างล่าง แล้วทุกคนจะได้เห็นว่ามันออกมาเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย ทำงานกันเป็นทีมเวอร์ อุ้ยเย็นมากตอนนี้เย็น เย็นจริง เดี๋ยว Reawfang จะออกไปเอากระเป๋าก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคน แล้วก็จะกลับเข้ามาตรงนี้เหมือนเดิม
โอเค เออ
ตอนนี้เราก็ถ่ายคลิปถ่ายรูปอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว <sighs> ถึงตอนที่กลัวที่สุดอีกแล้ว นี่ออกจากถ้ำก่อนนะคะ <sighs> โอ้ยว่าจะไม่โดนแล้ว ก็คือ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เราจะลงแล้ว ซึ่ง โอ้ยกลัวไม่กล้าลงอ่ะ บอกไปกี่รอบแล้วว่าไม่กล้าลง <laughs> ถึงตอนลงแล้วมันก็แอบยากแล้วนะเนี่ย ตอนนี้เป็นส่วนที่ค่อนข้างที่จะยากนะคะทุกคนสำหรับเราค่อนข้างที่จะยากเลย ก็เมื่อกี้ Reawfang ไม่ได้ขึ้นตรงทางนี้นะทุกคน Reawfang ไปขึ้น <laughs> คือพ่อรอ standby มากอะ มาทางนี้น่าจะง่ายกว่าใช่ไหมทางนี้น่าจะง่ายกว่า
กล้อง
เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะปีนไปแล้วทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างอีกทีเนาะ
พ่อตั้งกล้องถ่ายอยู่ตอนปีน
มา ให้กำลังใจด้วยโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็แจ้งเตือนกระดิ่งกุ้งกิ้ง โอเคไปเจอกันข้างล่าง สู้ชีวิตอะแต่ชีวิตชู้กับ จะถึงแล้วดีใจมากฉันทำได้ของจริงคือมือเลอะมากเลยนะเพราะว่าแบบ Reawfang เอามือจับหินอะไรอย่างเงี้ยจับหมดไม่สนอะไรเลยโอเคทุกคนวันนี้ mission complete เป็นครั้งแรกเลยมั้งว่าที่ mission complete อะแล้วทุกคน Reawfang จะให้ดูนี่มอมมาก คือมอมแบบมอมจริงอะมอมไปยันแบบรองเท้าอะรองเท้าก็มอมเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเราจะลงไปข้างล่างแล้วทุกคนทุกคน Reawfang พาทุกคนมาปีนที่ถ้ำนี้นะคะก็มาให้ดูว่ามันเป็นอะไรยังไงเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งอะถ้ำเนี้ยคือแบบฮิตแบบฮิตมากคนมาเยอะมากเพราะฉะนั้นใครอยากมาก็ก็มาได้ตอนนี้ก็ไม่ได้คนเยอะนะแล้วอีกอย่างอะตอนนี้ฝนก็ไม่ได้ตกอะไรก็แดดก็โอเคไม่มีแดดลมแบบเข้าตลอดเวลาเลยแต่ Reawfang จะบอกว่าถ้าสมมุติว่าใครที่แบบว่าเขาเรียกอะไรอะไม่ไม่กล้าปีนหรือว่าแบบกลัวความสูงที่แบบมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าอย่าเพราะว่ามันจะมีเรื่องการแบบ panic ใช่ไหมสมมุติว่าถ้าเรากลัวมากๆแล้วเราปีนปีนอยู่เสร็จปุ๊บคือทางอ่ะมันไม่ได้มีเชือกให้เราจับไม่ได้มีบันไดคือเราต้องอาศัยการแบบการจับหินการใช้ sense ว่าเฮ้ยต่อไปเราต้องปีนไปตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าใครที่กลัวมากๆไม่แนะนำเพราะว่าเหมือนอย่าง Reawfang อ่ะตอนที่ Reawfang ปีนไปผิดฝั่งอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ Reawfang อ่ะตอนนั้นมีความ panic นิดนึงเพราะว่าเราเพิ่งแบบเพิ่งปีนไงนึกออกปะ Reawfang ก็แอบ panic แบบใจสั่นๆแล้วรู้สึกแบบเหมือนเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบไม่เอาแล้วกลัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่พอสงบสติอารมณ์ตัวเองได้แล้วลองมาปีนอีกฝั่งหนึ่งก็รู้สึกว่าโอเคขึ้นเพราะว่าเหมือนแบบเราได้ลองปีนแล้วไงแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ panic มากๆก็แนะนำว่าไม่ต้องปีนดีกว่าก็อยู่แค่ประมาณตรงเนี้ยแค่ชั้นตรงนี้ก็โอเคแล้วหรือว่าปีนมาแค่ประมาณตรงนี้ก็พอแล้วไม่ต้องไปปีนข้างบนเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยากนิดนึงแต่สำหรับใครที่แบบใจสู้มันก็ง่ายอยู่ปิดคลิปแล้ว ก็ปิดคลิปที่ถ้ำเขาชะอางแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าเมื่อกี้ที่เราขึ้นไปมันเรียกว่าเขาชะอางทรงชะอางโอน
ภาพรวม ชะอางโอนอีกที่หนึ่ง
อ๋อจริงเหรออ้าวเพิ่งรู้ว่าชะอางโอนอีกที่หนึ่ง
ใช่ เป็นเป็นสถานปฏิบัติธรรม
โอเค เข้าใจผิดมาตั้งนานก็หลายๆคนเขาก็บอกเนาะที่เนี่ยเขาเรียกว่าเขาชะอางแล้วขึ้นมาตรงเนี้ยคือที่มีศาลาตรงกลางอ่ะนึกว่าเรียกว่าเขาชะอางทรงเครื่องแล้วพอขึ้นไปบนผาก็คือเขาชะอางโอนคือเข้าใจผิดมาตลอดสรุปแล้วมันคนละที่กันถูกไหม Reawfang ก็ไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าก่อนที่จะมายังไม่ได้หาข้อมูลอะไรมากมายเลยคือคิดว่าอยากจะมาก็คือมาเลยอะไรเงี้ยหาข้อมูลมาเล็กน้อยแบบเล็กน้อยมากๆถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยขอโทษนะคะถ้าใครมีแบบว่าข้อมูลหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มาพิมพ์อัปเดตมาบอกกันได้ว่าแบบจริงๆแล้วว่ามันคืออะไรยังไงอะไรแบบเนี้ยไปๆเริ่มลง แล้วคือตรงเนี้ย ลงยากด้วยแท้ นี่แวะให้ดู unseen ความสวยงามอีกรอบนึง ก่อนที่เราจะกลับ กลับแล้วกลับแล้วบ๊ายบายเขาชะอาง ถือว่าไม่เหนื่อยมาก การมาที่นี่คือไม่เหนื่อยมากเพราะว่าก่อนหน้านี้ Reawfang เคยไปถ้ำนาคาเอ้ยตอนนั้นเราไปไหนนะถ้ำนาคาหรือนาคีเออเราไปถ้ำนาคีมาคือโหดกว่านี้เยอะแต่ว่าตอนนั้นถ่ายฟุตมานิดเดียวเองมั้งแต่ก็มีแผนว่าจะกลับไปอยู่ <laughs> แต่ยังไม่รู้เมื่อไหร่นะคะทุกคนก็ถือว่ามาที่เนี่ยมาวอร์มๆมาซ้อมๆกันก่อนก็แล้วกันเพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นขนาดย่อยก็ถือว่าเป็นที่ซ้อมมือได้อยู่ซ้อมมือซ้อมเท้าอะไรอย่างเงี้ยขาลงก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ละ มีสิ่งให้ฉันต้องคิดตลอดเพราะว่าฉันกลัวแบบเดินเดินอยู่แล้วลื่นปื๊ดไงคือที่แรกจะปิดคลิปละแต่ก็ยังไม่จบไง <laughs> ยังไม่จบก็เลยต้องแบบเออมาตรงนี้ต่อแล้วเสื้อมอมไม่ไหวแล้วทุกคนแต่ดีนะที่วันนี้ Reawfang แบบตัดสินใจแต่งตัวแบบเป็นชุดออกกำลังกายเลยจบๆเพราะว่าบางคนเขาอาจจะใส่แบบเป็นกางเกงที่ไม่ใช่กางเกงออกกำลังกายหรือบางคนใส่กางเกงออกกำลังกายแต่เสื้อไม่ใช่เสื้อออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่าง Reawfang อะใส่ทั้งเซตเลยเป็นชุดออกกำลังกายมันก็สะดวกดีสะดวกต่อการที่แบบมาที่แบบเนี้ย ก็แนะนำว่าถ้าใครอยากมาแนะนำว่าใส่ชุดออกกำลังกายมาเลยจบดีกว่าแต่ว่ากางเกงต้องเป็นแบบเลกกิ้งขายาวอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็เสื้อผ้าล่มอ่ะมันจะเลิศมาก จริงๆ อู้อู้เราจะมาปิดคลิปข้างหน้านะ ถึงแล้ว ทางเข้ามันทุกคนเห็นป่ะหินมันจะเป็นหินแบบซ้อนๆชั้นๆมามาแป๊บนึงเดี๋ยวพาไปดูอีกรอบไม่รู้ตอนขามา Reawfang ถ่ายให้ดูเรื่อง นี่ต้องทุ่มเทเดินมาถ่ายให้ทุกคนดูใหม่เลยนะเนี่ย นี่ เห็นปะแล้วแบบมันเดินยาก โอเค จะถึงแล้ว เย้ เฮ้ทุกคน คอมพลีทแล้วนะคะกับ เขาถ้ำชะอาง โอเค เราจะมาปิดคลิปกันละพ่อมาตรงนี้หน่อยเรามาเย่เย่แล้วก็เขาถ้ำชะอางพร้อมกันนะ <laughs> หนึ่งสองสาม
เย้
เย้ เขาถ้ำชะอา
เขาถ้ำชะอาง
ง โอเคทุกคน bye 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 เจอกันคลิปหน้านะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งด้วยนะ ไม่งั้นคลิปไม่แจ้งเตือนนะอ่าบอกไว้ก่อน โอเค bye bye ค่ะ เจอกันคลิปหน้า Reawfang มาเยือนแล้ว